สาม เงื่อนไขรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และล่าสุดรัฐเพิ่มอีก สาม รายการที่เงินดิจิทัลนั้นไม่สามารถซื้อได้ จะเป็นอะไรนั้นดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลนะคะ เพื่อรับการโอนเงินจากทางรัฐบาลผ่านแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการปรับเพิ่มอีก สาม รายการที่เงินดิจิทัลนั้นไม่สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขสำหรับคุณสมบัติการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันก่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือยังเป็นเงื่อนไขเดิมนะคะ ทั้งหมด สาม ข้อนี้นะคะ หลักๆเลยจะต้องเป็นคนไทยเลยนะคะ หนึ่ง เป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งจะนับอายุถึง สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะคะ ถึงจะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นั่นเองนะคะ สอง ค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้นะคะ ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน หรือรายได้ต่อปีภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่ง ปีภาษีนะคะ สิ้นสุดไป สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ สาม นะคะ มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีธนาคารนะคะ ไม่นับรวมสลากดิจิทัลนะคะ หรือว่าสลากอะไรต่างๆนะคะ คือยอดเงินฝากเขาจะนับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด นะคะ อันนี้โยกไม่ทันแล้วนะนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของเงื่อนไขนะคะ และการใช้สิทธิ์นั้นจะต้องใช้สิทธิ์ในอำเภอตามทะเบียนบ้านเกิดเลยนะคะ ภูมิลำเนาเนาะ ก็แน่นอนแหละว่าใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องกลับไปใช้ที่ภูมิลำเนาทะเบียนบ้านบ้านเกิดนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากกลับไปภูมิลำเนานะคะ เกรงว่าจะเสียค่าอะไรจิปาถะนะคะ ให้ย้ายทะเบียนบ้านค่ะ คลังออกมายืนยันแล้วว่าย้ายได้นะคะ และจะต้องย้ายก่อนลงทะเบียนค่ะ ใครที่ไปลงทะเบียนแล้วค่อยมาย้ายเนี่ย อันนี้ไม่ทันนะคะเนาะ และล่าสุดนะคะ ก็มีการประกาศออกมาค่ะว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่สามารถซื้อได้อีก สาม รายการหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะทุกคน ทีวีโทรทัศน์พัดลมอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะคะ สอง อุปกรณ์การสื่อสารแน่นอนแหละ หลักๆก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ เพราะเป็นของนำเข้านะคะ สาม อิเล็กทรอนิกส์นะคะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เป็นของนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ แต่นโยบายของทางรัฐบาลก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะ ให้จับจ่ายใช้สอยของในประเทศนั่นเองนะคะ อย่างเช่นร้านค้าของชำนะคะ ร้านค้าขนาดเล็กนะคะ เนาะตอนนี้ใช้ได้นะคะ คือจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ จะประกาศภายใน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นี้รอฟังข่าวพร้อมๆกันนะคะ และจะทำการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ โอเคค่ะสำหรับพี่ป้านาคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใด ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ